เพิ่นมาจับนมข่อยมื้อนั้นมัมมัมพะนะ
เฮ้ยได้ขี้กระยำเฮ้ยได้ขี้กระยำ
กูเมียน้ำฉัน
ติ
เอาคุณได้แต่ใดมา
ก็จะดีจามไปละ
ว้ายว้าย
ขอบคุณนะคะอ่ะ
จึ๊บ จึ๊บ คนนี้ละเห็ดบางหันโอ้ยคนนี้คนนั้นเห็ดฮึบ ถ้าลุกขึ้นแล้วนวดให้หน่อยนะฮึบอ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 ึบ เอานวดให้หน่อยอ่ะนวดให้หน่อย เออ เก่งจังเลย เออนวดหัว โอ้โหเจ้าพูดเป็นนวดหลังโต๊ะพูดนวดแขนลูกนวดแขนนวดแขนเออนวดเออนวดตรงนั้นแหละเออ
โอ้
เออเออเออรักกันรักกันโอ้ยกอด
ย กอด
เฮ้ยไปนวดให้ แม่นิวด้วย
นวดขานวด
นวดให้แม่หน่อย
นวดขานวดขา
ขาตรงนี้ นวดนวด
อ๋อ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 กอดกอดโอ้ยกอดก่อน
นวดเดี๋ยวแม่ไปขี้นะ เครื่องนวดขี้
เต็ม จะเต็มเต็มเฮ้ยเต็มพูดอะเฮ้ย เต็มเต็ม เต็มเต็ม ไม่เปื้อนเลย ดีมากเยี่ยมเลยเยี่ยมให้หน่อยเยี่ยมให้หน่อยเยี่ยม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  โอเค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 ไหมโอเคกันโอเคกันมาทางนี้มาทางนี้หันหน้ามาทางนี้โอเคโอเคโอเค เยี่ยมแม่ คือเขาเด็กน้อยเขาอยากเป็นสาวน่ะ โอ้ยอยากเป็นสาวเลยอยากใส่เสื้อผ้างามๆแท้
วันนี้งานภายในที่โรงแรมพูแมนค่ะ ใกล้ๆ
แม่ไต่ตุแม่ พวกไข่ก็ประเทศไทยหวานละมึง เออ ขนมเต็มเลยใต้โซฟา ขนมก็มี อ้าวอยากยี่ห้อใดมีเหมือนอ้าว อินทผลัมก็มี เออ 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 นี่หอดยานวด
น้องพลอยจ้า